ครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองอาฮ่า and ตูมตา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 นะครับ วันนี้ก็มันเกม Minecraft เป็นอมตะ EP 2นะครับ ก็ ตัดไปตอนเข้าเกมเสร็จเลยแล้วนะครับเข้าเกมแล้ว แล้วก็เสียงดังๆหน่อยเพราะผมอยู่ตรงห้องนอนผมแล้วก็ เปิดพัดลม เข้าเกมไปได้ มี map หนึ่ง map หนึ่ง มี map หนึ่งที่ผมอยาก ให้ดูนี่ มันไม่ใช่สมัยวูหรอกเป็นอมตะนะครับ ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้ เป็นอมตะ EP 2นะครับ นี่ก็ map สวัสดีครับด้วยครับรีวิว แล้วก็ map นี้เราจะมาเล่นกันใน EP หน้าครับ เป็น map เอาชีวิตรอด นะไปเริ่มที่ map แรกกันเลย โอ้ กลิ่นตูดผมน่ะเหม็นจริงๆกลิ่นตูดเหม็นเปรี้ยว เหม็น เหม็นกลิ่นตูด เหม็นไม่ง่วง อู้เจอ creeper ด้านไกลด้วย นี่ แป๊บนึงนะ รีวิวบ้านน้องผมก่อนบ้านแรกเลย หน้าบ้านก็จะประมาณนี้ จากฝนตก หยุดซะ นี่ อันนั้นเป็นวงจรบันไดนะ โย่ไอ้ที่มันเป็นเหมือนประตูตรงเนี้ยมันคือนอก มันไม่ใช่นอกบ้านนะมันจะเป็นห้องแต่น้องผมยังไม่สร้างนะครับ ประมาณนี้ จะเป็นห้องครัวแหละ แต่น้องแค่ยังไม่สร้างที่ด้านในกันเลย นี่จริงๆมันจะมีเก้าอี้นั่งนะนั่นคือทีวี แล้วก็บันไดนะครับ นี่ไฮเทค ประมาณนี้แล้วก็ต้อง obby เอ้าพี่ ผมเกลียดกันที่มันจะมาต้อง obby สุดๆเลย บ้านตัวเองมา obby ในบ้านตัวเองงง นี่คือที่ล้างหน้าครับแล้วก็ชักโครกบิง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  เหมือนเสียงในห้องน้ำผมไงล่ะ น่ะเสียงห้องน้ำผม โอ้โหเสียงอย่างดัง นะตัดไปเกมนะครับของเรากันต่อเลยเอาละตัดมาแล้วมาห้องนอนแสนตูดเหม็น ชักโครก แล้วก็อ่างกระกุจี้ ชักคุชี่ แล้วก็หน้าต่าง เราจะดูทำเพื่ออะไรคนอาบน้ำมีคนมาดูโย่ เก็บประตูนรกนี่จริงๆ เอ้ยอย่าพึ่งโอ้ เกลียดบันไดไฮเทคบ้านี่จริงๆไม่อยาก obby แล้วก็ห้องต่อไป ห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วผมจะไปกระจกนะ แต่ผมอยากให้มันกลายเป็นห้องแต่งตัวแทน แต่งตัว แต่งตัว เฮ้ย เอาคุณลุงสิ น้องผมชอบเล่นตัวละครเทพๆนะ แต่ผมชอบเป็นคุณลุง อันนี้คือคุณลุง ไม่ใช่ตัวโปรดหรอก เป็นคุณลุงสำรอง เฮ้ย เฮียว เฮียว บัก อ๋อ ได้ละ นี่คุณลุงตัวโปรด ใช่ไหมคุณลุง ใช่ไหม จอยจีจี จู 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 เรียบร้อย แล้วก็ไปกัน แป๊บนึงอย่ามาครับ โอเค มาละ มาครับ ต่อไปบ้านผมบ้าง อันนี้คือบ้านน้องนะครับ บ้านตูมตาม10,000 บาท นี่ก็เอเลนที่น้องผมสร้างครับ อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ วาย แล้วก็ประตูดีเอ็นที่สร้างผิด แล้วก็อะไรไม่รู้ จริงแบบนี้มันเป็นแบบที่ผมเอาชีวิตรอดนะเนี่ยบ้านน้อง แล้วก็เหมือง แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็บ้านน้ำแข็งของน้อง แปลว่าน้ำแข็งมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มาสองตัว ของผมกับของน้อง แล้วก็ฟาร์มแกะ แล้วก็นก อ้าวนก นกอยู่ไหน นก ไม่นะ นกแก้วผม ไหนแล้ว แล้วว่าตูดีเอ็น แล้วนี่คือบ้านผม แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย ประมาณนี้ วิธีการใช้ เหยียบปุ่ม ไม่ก็โยนสิ่งของ เอ้า ไม่ ไม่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  มันไม่ใช่เรื่องจริง มันคือข้อผิดพลาด Yes เรียบร้อย ขายบ้าน1 ล้านบาท บ้านของอาฮ่า ก็เราก็ต้องโยนของนะครับ จะเหยียบหรือโยนของก็ได้นะ แต่เอาโยนของ นี่มันก็จะดันขึ้นอย่างเงี้ยครับ แป๊บนึงขอทุบก่อน บ้านของผมมันจะเสีย เอ้ย นั่นไงนกแก้ว นี่ไง อ้าว นี่ไง เย่ นกแก้ว อ้าว แล้วก็ไม่ต้องทุบอันนี้ก่อนนะครับ บ้านผมจะเสียตรงนี้แหละ มาเร็ว นี่นะครับ โยนของมันก็จะเด้งอย่างนี้ แล้วก็ต้องของกลับ ของกลับแล้ว แล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ไม่ก็เหยียบก็ได้นะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้นี่ดัน แล้วก็นี่ดันนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย นี่คือทางเข้าบ้านผมนะครับ แต่ยังไปไม่ได้ นี่กั้นไว้อยู่นะครับ จะทุบก็ได้หรือใช้วิธีน้องผม แตง แตง อ้าว มันจะยากหน่อยนะ นกแก้วยังอยู่ใช่ไหม ใช่อยู่ เอ้า นี่ได้แล้ว แล้วก็บ้านผมนะครับ อันนี้คือเหล็กให้นะ เวลาจะออกก็ทุบเอา นี่บ้านผม นี่นะครับแสงสว่าง ไหนลองดูตอนกลางคืนดิ คาดอสวยออก แต่มันก็ดูแบบต้องนอนแล้วนะ ก็ประมาณนี้ ไปดูอันต่อไปกันเลย โอ้ยเจ็บ มารีวิวสนามเด็กเล่นก่อน นี่ สนามเด็กเล่น เอ้านก เก็บ แล้วก็โหนนะครับ แล้วก็กระโดด ตุ๋ง นกแก้ว เย่ แล้วก็รถไฟนะครับ เดี๋ยวไหมครับ เป็นอมตะ EP หน้าเดี๋ยวมา แล้วก็มารีวิวบ้านผมก่อน อ้าว นกแก้วหลุดไหม น้อง น้องหลุดไหมอะ ไม่หยุด เย่ ไปกัน นี่นะครับบ้านผม แล้วก็นอน ไม่นอนกับเราเหรอ นกแก้ว มากัน เกาะไปแมปกันต่อไปกันเลย ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมไปแมปสวัสดีครับกันเลย ตื่นเต้นอะไรกันนักกันหนานะ ตามไปต่อครับเลย ว้าว เข้ามาแล้ว โอ้ย มาเด้อ ท่านผู้ชมเห็นตรงหน้าใช่ไหม เงียบ เอเลนนั่นเอง เอ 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 เอเลน โย ผมมีตอนนึงครับผมคิดว่าผมอยากทำช่อง Deadby and Yellow นะครับมันคือเป็ดคู่ซีของผมผมเคยบอกท่านผู้ชมอย่างก็ไม่รู้ นี่คือหมัดเด็กนะ แล้วก็หัวเอเลนแล้วก็กล้าม แล้วก็นมแล้วก็เท้าแล้วก็ กระดูกที่แบบแขนขาดแล้วมันก็เป็นเลือดอะ แล้วก็เอเลนร่างฟอรี่ไททันก็ เอาง่ายๆมันคือเอเลน360 เมตร360 เมตรนะครับ เมตร มันคือเอเลน360 เมตร นั่นแหละ แต่ ตัวนี้มันสูงแค่12 เมตร12 เมตร นี่12 เมตร แต่ผมก็ภูมิใจนะแค่นี้ก็รู้สึกเท่ละ ดูดิ ตึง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 เยอะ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 คนละเพลง มันต้องตีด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 าตีดาตุตีดาตีดาตีดา อันนั้นคือเอเลนของน้องผมนะครับปิ้ว ดึงติงตังติงตอง นี่คือขายังใหญ่อ่ะ ตื้อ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 แต่หัวโคตรโคตรโคตรเล็ก จริงๆผมสร้างหัวให้น้องผมนะครับ แล้วก็ทอดนะ นี่ทอด ทอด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  นี่เป็นแบบนี้เลย ทอด ผมไม่ได้ดูแบบนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็นต้องใช้นี่ แล้วก็ดูเอา ประมาณนั้น ทอด แล้วก็เอเลน แล้วก็เอเลนร่างฟารีไททันครับหรือ360 เมตรนั่นเอง ผมรู้สึกชอบโคตรชอบภูมิใจเลยตัวเนี้ย งั้น เดี๋ยวเราไปดูอีก map กันว่าจะมี map ไหนอีกไหมแบบเป็นอมตะก็ไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับก็มาอีก map กันนี่ ก็ไม่รู้จะมาดู map อะไรดีมาดู map พาพิวัตไททันกันดีกว่าไหม ไม่เอาอะเอาหา map รถไฟนี่ไง map รถไฟนะครับ ก็เดี๋ยวตัดเราเข้าเสร็จเลย กำลังเข้าเสร็จโย่ What's up man เข้าเสร็จไหมเนี่ย What's up man นี่คือรางรถไฟของน้องผมนะครับ นี่ โคตรเท่ เดี๋ยวผมขอทำอะไรก่อนที่จะเล่นครับแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ใช่จุดเริ่มต้นรถไฟผมหมดเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้รถไฟผี อย่าเพิ่งไป รถไฟ ไปละ แล้วก็ไปคันกันเลย ขึ้นทันนะครับ ไปกันเลยวู้ฮู้ เงี้ยวอ้าว ไป วู้เฮ้ยไอ้ด้านหน้าด้านหน้า หยุดนี่ไงนี่วู้ฮู้ อย่างสวย แล้วก็ slow life แล้วก็ปิ๊ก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 แล้วก็ขึ้นไป วู้วู้ฮู้วู้ฮู้ เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวโว้ยโว้ยโว้ยหันตามไม่ทันเลย วู้ฮู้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  แป๊บนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมไปว่าผมต้องตัดเป็นเอาชีวิตรอด รู้ไหมทำไม น่ะเดี๋ยวกูรู้เอา วิววิวฮาโลวีน นี่ไง นี่ครับแป๊บหนึ่งปรับเป็นชีวิตรอดก่อน เฮ้ย เนี่ยครับต้องเปิดกล่อง นี่อ้าว เฮ้ยขวานเราต้องทุบตรงนี้นะครับ ทุบรางก่อน นะครับทุบตรงนี้ นี่ทุบ แล้วก็ต่อ นะครับแล้วก็วางราง แล้วก็ไปกันต่อเลยแต่ขวานเก็บก่อน ประมาณนี้ไปกันต่อเลย วู้วู้ เงี้ยว เงี้ยว ว้าวตอนนี้ตกมาตายตุ่มนั่นไงว่าเงี้ยว อ้าวเกิดบ้านของน้องผมอีก โอเค ประมาณก็สำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอาหารตูมตามด้วยนะครับ อย่าลืมครับพิมพ์ภาษาอังกฤษตรง and ส่วนดูภาษาไทยจุ๊บจุ๊บ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า